ร้อน
ทำอะไรก็ไม่เห็นดี
ล้มเหลวและไม่ประสบความสำเร็จเอ็กก็ไม่ค่อยชอบกินอาหารฝีมือพลอย
ทำอะไร ก็ผิดทั้งนั้น
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Piploy Channel นะคะนี่นะคะพลอยอ่ะไม่ได้มาแกล้งนะคะไม่ได้มีแผนการอะไรไม่ได้มีแผนการอะไร
อาจดูได้ร้ายเกินไปในบางที
อะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะถึงตอนนี้เอ็กจะชอบแกล้งพลอยก็ตามนะคะแต่พลอยก็ยังจะไม่มาเอาคืนนะคะเพราะพลอยก็แกล้งเอ็กไว้เยอะเหมือนกันนะคะแต่วันนี้ที่พลอยมาเปิดคลิปนะคะทุกคนพลอยอ่ะจะมาทำขนมค่ะ
คุณพระช่วย
เนื่องจากว่าพลอยไปเปิดเจอคลิปคลิปหนึ่งแล้วเขาทำขนมปังเคลือบคาราเมลแบบง่ายๆที่บ้านอุปกรณ์ที่บ้านก็ทำได้ไม่ต้องมีอุปกรณ์อะไรเยอะแยะเลยนะคะแล้วพลอยหิวด้วย หิวมากๆเพราะปกติแล้วพลอยเป็นคนที่ชอบกินขนมปังปังเย็นเนยนมน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยพลอยจะชอบมากปังปิ้งเป็นอะไรที่ชอบมากๆมากๆเลยนะคะให้กินทุกวันก็กินได้เป็นคนที่ชอบกินของหวานแบบสุดๆเรียกได้ว่าเวลาที่พลอยอ่ะรู้สึกปวดหัวหรือหน้ามืดเวียนหัวความต้องการของหวานของพลอยเนี่ยจะมีสูง มากค่ะทุกคนคือถ้าพลอยได้กินอ่ะพลอยจะรู้สึกสบายใจขึ้นแล้วก็รู้สึกโล่งขึ้นจะรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นพลอยไม่ได้บอกนะคะว่ามันเป็นยารักษาพลอยให้หายไปเลยแต่มันทำให้พลอยรู้สึกดีมากขึ้นผ่อนคลายความเครียดจากอาการที่ปวดหัวหรืออะไรอย่างนี้นะคะ พูดซะเยอะเลยทุกคนเอาเป็นว่าพลอยชอบมากๆนะคะชอบกินแบบสุดๆเลยพลอยก็เลยอยากจะมาทำคลิปวันนี้นะคะอยากจะมาทำเมนูง่ายๆเราอยู่บ้านกันบ่อยเราก็ต้องหากิจกรรมทำกันบ้างนะคะปกติพลอยก็เป็นคนไม่ค่อยทำอาหารหรือของกินอะไรเองอยู่แล้วเรียกได้ว่าง่ายๆอยากกินอะไรก็สั่งสั่งสั่งอย่างเดียวสั่งพี่เซเว่นพี่แก๊ปสั่งพี่ไลน์แมนก็คือเป็นประจำนะคะชีวิตปกตินะคะแต่ว่าวันนี้พลอยจะลองมาทำกินเองนะคะเรื่องอุปกรณ์ขนมปังเดี๋ยวพลอยก็ต้องสั่งพี่เซเว่นให้มาส่งยังไงก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยนะคะเมื่อก่อนนี้พลอยเป็นคนที่ชอบทำอาหารนะแต่ว่าไม่มีใครกินกับพลอยได้มันไม่อร่อยอะแม้กระทั่งเอ็กเองเอ็กก็ไม่ค่อยชอบกินอาหารฝีมือพลอยเอ็กก็ไม่ค่อยชอบกินอาหารฝีมือพลอย
ทำอะไรก็ไม่เห็นด
ค่อนีข้างล้มเหลวและไม่ประสบความสำเร็จในการทำอาหาร
ทำอะไร ก็ผิดทั้งนั้น
เรื่องอื่นพลอยก็ไม่ได้มีข้อบกพร่องอะไรขนาดนั้นนะคะทุกคนแต่ว่าเรื่องทำอาหารเนี่ยพลอยจะค่อนข้างไม่ค่อยสู้นะคะแต่วันนี้มันง่ายพลอยก็เลยอยากจะมาลองทำดูนะคะยังไงก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะคะเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยว่าไอสิ่งที่มันง่ายๆเนี่ยพลอยจะทำออกมาแล้วมันกินได้ไหมนะคะทุกคนเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยนะคะก่อนจะไปรับชมคลิปนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยนะคะทุกคนและอยากให้พลอยนะคะทำคลิปอะไรนะคะก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะทุกคนเดี๋ยวตอนนี้นะคะไปรอพี่เซเว่นมาส่งของนะคะแล้วก็เดี๋ยวไปลงมือทำกันได้เลยค่ะไปรับชมคลิปกันได้เลยค่ะ กีตาร์ทำหน้าไปโดนอะไรมา ตอนนี้พี่เซเว่นได้มาส่งของเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็คือเป็นอุปกรณ์ของพลอยนะคะ ก็นี่ค่ะ ก็จะมีจาน
แล้วก็ขนมปังและอุปกรณ์อย่างหนึ่งก็คือกระทะแล้วก็น้ำตาลซึ่งพลอยมีแล้วก็เลยไม่ได้ซื้อมานะคะ ก็จะซื้อมาแค่นี้
อันนี้เป็นกรรไกรที่พลอยเอาไว้ใช้ตัดของกินนะคะ อันนี้พลอยก็มาตัดในห้องนะคะ เพราะว่าร้อน <laughs> จะทำไม่เยอะก่อนนะคะ เพราะว่ากลัวกินไม่ได้กลัวกินไม่ได้ ทำแค่2แผ่นพอ เสร็จแล้วค่ะทุกคนพลอยก็ตัดขนมปังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะก็ไปอยู่กันหน้าเตาได้เลยค่ะร้อนๆนะคะ อากาศร้อนมากทุกคน อากาศร้อนสุดๆพลอยก็เลยมาเปิดคลิปข้างในห้องนะคะ เพราะว่ามันจะได้เย็นๆหน่อย โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวไปรับชมคลิปกันได้เลยค่ะ
1 hour later.
ร้านอ่ะมันก็จะของไม่ครบเหมือนในบ้านนะคะทุกคน ร้อน
ทำอะไรก็ไม่เห็นดี
ก็แค่ให้มันร้อนแล้วก็เอา ขนมปังมาคั่วนะคะ ให้มันแบบกรอบ ดูแบบไม่ทะมัดทะแมงไม่เหมือนเวลาเต้นอยู่ในผับ ไม่มีความเป็นกุลสตรีไม่มีความเป็นกุลสตรีทำกับข้าวนี่โอ้โหไม่ถนัดไม่ทะมัดทะแมงแต่เวลาเต้นเวลาโยกอยู่ในผับนี่โอ้โหถนัดจังเอ้ยว่าใครว่าตัวเอง โอเคพลอยว่ามันกรอบแล้วแหละพลอยก็จะเทใส่จาน เขาบอกว่าใช้น้ำตาลปกติเราเลยนะคะ เคี่ยวน้ำตาลเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเอาขนมปังนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ ก็คนคนคนเหมือนมันง่ายมากเนาะทุกคนแล้วเดี๋ยวพลอยมาเปิดคลิปให้ดูอีกทีนะคะเดี๋ยวพลอยเอาออกจากกระทะแล้วมาเปิดคลิปให้ดูอีกที
1 hour later.
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าพลอยว่ามันไม่ค่อยโอเค คือมันไม่โอเคเลยแหละ แล้วรสชาติก็คือหน้าตาไม่เหมือนในคลิปเลยนะคะ ทุกคน พลอยก็เลยมาดัดแปลงเองนะคะใส่อันนี้ลงไปค่ะ แล้วก็อันนี้ที่เอ็กชอบกินพลอยก็ชอบ เทให้หมดเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขนมปังคาราเมลของพลอยนะคะ หอมกรอบแต่ว่ารสชาติมันก็ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่นะคะ ไม่เหมือนในคลิปเลยนะ แต่ในคลิปพลอยเพิ่งสังเกตเห็นว่าเขาใส่เนยด้วยพลอยก็เลยลืมทำออกมาได้ไม่เหมือนเขาพลอยก็เลยมาดัดแปลงเอง หน้าตาก็เลยจะแตกต่าง เอาคอนเฟกมาใส่เอาอะไรมาใส่ให้มันดูน่ากินขึ้นนะคะ มันแบบ มันแซ่บแซ่บ <laughs> อ่ะอร่อยใช้ได้เลยแหละ ไม่ใช่เพราะฝีมือนะคะ แต่ของของเขาอร่อยอยู่แล้ว
1 hour later.
ค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ ล้มเหลวอีกแล้วค่ะพลอยคิดว่าพลอยทำอาหารล้มเหลวนะคะ เพราะว่าหน้าตาก็ไม่เหมือนของเขาแล้วก็ชิมแล้วมันไม่อร่อย
พลอยก็เลยหานู่นหานี่มาใส่เพิ่มเพื่อความอร่อยนะคะ เพื่อที่ว่าอาหารมื้อนี้นะคะ ที่พลอยทำอ่ะมันจะได้กินได้นะคะ เพราะว่าอย่างนั้นเดี๋ยวต้องทิ้งเสียดายเอานู่นเอานี่มาใส่ตอนนี้ก็อร่อยแล้วทุกคนกินได้นะคะ แต่ว่าพลอยก็ไม่ประสบความสำเร็จเรื่องการทำอาหาร
ค่ะก็ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยนะคะทำอาหารในคราวหน้าด้วยนะคะเผื่อจะทำได้ดีกว่านี้นะคะ ทุกคนก็ต้องขอบคุณ ทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปของพลอยนะคะ เจอกันคลิปใหม่ค่ะ